อยากได้บอยอยากสร้างครอบครัวอีกบอหรือว่าจังใดโอ้จังไรยันคนพวแม่บอคลูกเต่าลายยิ่งที่ทำนุ่งเรียบแตโอ้สันมือหน้าละยายญไปอยู่น้ำคอยเนาะสวัสดีสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับน้องอานนท์เด้อน้องอานนท์จะเล่าให้แม่ฟังว่า เอซหรือว่าผู้ยายใจบุญทางฝั่งไทยฝากเงินน้องอนนทจะโทรหาแม่ครูออเติมบัตรเติมบัตรให้อันนี้บัตรลาวนะทุกคนเติมบัตรถ้าบ่เติมบัตรโทรกับจะบ่มีเงินจะโทรหาเนาะเพระาะว่าเขาเจ้ายังใส่เบอร์แบบตั้งโตนะ๊ะเนาะอยู่ทางบ้านยังบ่มีแบบใส่เน็ตนะเขาจะใส่แบบโทรเอา ถ้าว่ามีงบมีเงินนี่อยากซื้อให้อานนท์จักเครื่องหนึ่งเอาไปให้แม่ใส่ใส่ย,ยูนีคกะคอยใส่โทุ่นำคู่โอก็ไดเนะาะสบายดีแดดลูกสบายดีแหละสบายดีสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าชื่ออะไรชื่อ,อยังชื่อนอ้องอานนท์ชื่อน้องอานนท์ดอตอนนี้น้องอานนท์ชิลมแม่อ่ายืมโทศรศัพท์คู่โอเดี๋ยวเราจะโทรโทรหาเมื่อกี้เติมเงินแล้วโทรหา เอ้าเดี๋ยวจะโทรหาแม่อันนีเลยนะกดมันมันสลับเปลี่ยนนะนลอ,อันนี้โทรซิมหนึง่งมันมีซิมซิมหนึ่งซิมสองแล้วเนี่ยอันนี้ถ้าโทรเออ <c oughs> คู่ออกกับเมาแล้วทุกคนเ <c oughs> บิ่งคาจิฮะบะ นี่ติดแล้วอันนี้เมื่อกี้อันนนโทรบอกเนาะพี่น้องอยู่อีกบ้านนึงอยู่อีกเงินนึ่งนครับแล้วนนแล้ววันนี้อันให้เขาเจาไปห้าแมอน,นนนนลมสบายดีแม่นี่นี่<ม>นี่นลมนี่นมีบกหมอบมีบกหมอมีชามือลมมีสันนา้วงนนลม,ลม,ลม ดีใจดีใจได้ลมแม่ค <Please. S 1> ุนจะให้อย่าเฝ้าให้เธอเอาลมแม่ก่นดีใจมาแพงนะ่จ้าเนเฟเอไอแก่แม่ไหมไอแกมเออเ้ยอย่าเฝ้าเฝ้าไปซอรพรส์แม่กเซอร์ไพรส์มเนแนวเซอร์ไพรส์บมได้เซอร์ไพรส์แม่แล้วนนบลอกแม่แล้วซื้อแพงโซลาร์เซลให้ เดี e ๋ยวอันจะกลับแล้วจะให้อนนท์ทะเลหันฟากเครื่องอันเอื้อได้นุ่งแล้นุ่งใดบอมาแล้วได้นุ่งมันเพื่อนองพื่อนเราขนน่ได้นุ่งเพอนป้าบ่ตองเก็บไว้เด้อนุ่งนุ่งรถนุ่งบ่ต้องเก็บไว้เด้อมิอหน้าละถ้ามีอะไรจะฟากไปให้อีกบ่ต้องไปยัดหู่เล่นุ่งไปเลยอ่าลมนำอันนุ่นไหมนุ่นจะให้แล้วเนี่ย มาเมื่อวันเ็กมาอาจารย์ไม่ับที่เด็กี่กลายเด็นะที่กลายนเออเสงวันที่สิบสามพมนเสงวันที่สิบสามตมเสงวันที่สิบสามโอ้นหนอยโอ้หนามโอ้ไปก่อนหนโอ้เรียวย้มๆมือแกกับมาขนมมาในมือทองแล้วมันดำมือแต่เอาสุดเปลี่ยนกางเกพผ่ง ลมวนนันมชาวกระไมชาวกระทิดน้าเจ้ขออย่างหูภาษาอนุนเน่งตามาอกปากอเออทามเบิ้งแม่กินยังอ่ะบ่มีของกินอ๋อบไร้กินข้าวเถ่อสัน คุณบุนบงนางงามสวัยดีโเ <c oughs> น่งหั <c oughs> อับนำไทยโอนกู้เมาหาตามมาหามาหน่วยล้วเย็นหาบัตรไม่อย่างจะจะเอินเนโอนแคม่เอ่ยออ๋ออันนนลมให้แม่ฟังวนันผู้ใหญ่ใจบุญนางฟังไทยฝากเงินมาให้ <c oughs> ด้วย อ o, ๋ <hi> อนี่วันหนึ่งอันข้าวฟักเงินให้อันนนนะให้ให้อันนุ่นใส่อันคารถใส่อันคารถค่เฮืออกลับบ้านเดี๋ยวเส้นแล้วให้อันนุ่นเอากับบ้านใส่คารถกลับบ้านเออใจบ่ดีใจบ่เออเข้าใจบ่เออเข้าใจถ้ามาเขาออดีใจบ่

ไปนีหยำควเดกาท็นถ <the> ้าแม่นูอันช่วงนี้แม่เหตยังนี่ม่นู้นช่วงนี้ไม่ลง้านไหนขุดดินช่วงนี้แม่ไปขุดดินขุดดินปุ๊กเือนวอนปุ๊กเงอนอ๋อขุดดินปุ๊กเือนอันเือนนนททะเลหันล่มหัล่ม เขาเขาม a งให้อ๋อเดี๋ยวนี้ฮันอีแม่ฮันเฮเดเฮอนอ่ะแม่น้องมึมางานโอ้ยัง่ได้เห็นแบมบ่มียังบ่มี่มอันมงมบรลงเข้าเปนเรวคุดดปะอ๋อแล้วเดี๋ยวนี้ฮันบ่มีเฮ่อนอยู่แล้วอันจะอยู่ไส้ทัน แกอีโตคนทุกน้อยอยู่ครับยังขุดดินนี่ตาเก็บกระโหลกแล้วก็ทีมใหบ่พีอันเด้อบ่มีมบ่มีอันมุงอันเงินอนนดเอแล้วหันือของกินนนก็ไปอันือให้นนแตะแล้วเือหันก็แม่นอันจะเอากลับบ้าน

ดี๋ยวนี้หันมันยังขุนขุดดินวานสิแป้งเฮือนหันแต่ว่ายังแป้งบ่แล้วยังบ่แล้วแลยังเฮ็ดตุกน้อยอยู่ยังขุดเราขุดเพ่บวเฮ็ดนอนี่ไปได้ไมไอันมเห็นออ้งบ่ได้ไปห่มยาันอ๋ออันขอถามแดแม่อนนท์เดีนอันแม่อนนได้จักปีล่ะ อายุได้กักปีประมาณสามสิบหกปีหรือสามสามสิบห้าสม้าแหละสามสิบห้าปีอ๋อเป็นน้องค่อยสามค่อยสามสิบเจ็ดปีเลยสามิเ็ปีนี่แมนอานนท์กับมาอยู่นํำนี่แหละเบิ้งแยงอยู่นี่แหละเออค่ะกัอาจารย์เบิ้งแยงกัลูกแดงค่อยกับลูกต้นโอรับเรมีเงินไปห้าไปเบิ้ง ยำเงินไปค่อยกับบมีเงินไปตรงห้าเราไปผู้เดียวค่อยเกิดทะุ้ตนลาวยู่งเงินกันยักให้ยงกอ้อปแล้วอันข้อถ้ามแด่แม่นนท่านแล้วแม่นนนเบยักเบยักใด้บยักสร้างครอบครัวอีกบอกหรือว่าจังใดเออเราสงแรงยันกัน วนหั่กเก่าอย่ีท,ทายนนเียเีย,เยอสันมือหน้า่าไรใหญ่ไปอยู่นำคอยเนาะมันยูมีมันยู่อาจารย์มีคนเตอร์นิมนัสบายดี อันนน้าให้อยู่กับเพิ่นแม่นนตะวันนี่กะเป็นยังปัจจุบันนําอาจารย์เฮานะเอ่อมื้อหน้าเฮาเท่าแก่ก็อยู่นํากันลก็แล้วเนาะให้อนนอันแต่งเมียให้อนนให้อนนมาเลี้ยงเฮาเนาะเ ้้วคุนี่แแลกลโอ้ <c oughs> อยากสร้างครอบครัวอยู่แต่ย่านคนย่านอันเขาบ่ฮักอันนอุ่นนะย่านเขาบ่ฮักบ่แพงอันนุ่นบ่คือนอันพวกเก่าแหลกคนใหม่นี่คนกินย่างเป็นยังไงยาำมุ้งเตีมมันยิงกาตีลูกเกาวเตีมบ่อฮักมีตุ๊กยู่กับนมกันเรื่อยแหละ เด็กนี่ก็อยแดงตรงดมีเนอยู่นิ่เดิมบีมอยทๆว่ะจมมือเี่แต่ยิกไทยยากเลเวนอันนนไทยเลวอันนนไทยแล้วไอย่านยังคนไทยดีแล้ว,ด,ลวดีแล้วที่อันนนมาเียนอยู่นี่นะเน,น่มาอยู่นำทาเบิงงเดอวันหนึ่งนนจะกลับไปวาอันนนใหญ่เป็นบ้าแล้ว มาตอนทำอีทฮันเห็นตอนทำอีทฮันไอ้น้อยซื่อเนี่ยเดี๋ยวนี่มาอยู่นำหกินข้าวซองซ้ำคาบสิคาบกินข้าวต้นแรงไงยังว่าบ่อิ่มเทื้าวันมาก็กินแต่งกินนำกันนี่กินอยู่นี่เ้มันก็มีดีใจว่ะมาโดทฮันว่าไปอยู่กับบรรเจ้า่านอาจารย์นออไเจอไปเจอแบบนี้ไปเจ้ายังไปเจอเขาเนี่ยไปเจอมันยังขักแค้นเจ้า กันบลักเค้มนี่บีแล้วเสื่อนุ่มซุนุ่งคอยว่าน้ำน้งตกนนอยู่น้องต่อกลยูสายจันตาบ็อกนี้เื่อไปนี้คือสภาวะนุ้นก็อด้หนึ่งเขาแน่นำเขว่านำลูกขั้นแบค่อยรู้แล้วบอกนนวาน้ำคอยหัวควันอดทนอดทนว่าเดี๋ยวน้ยูทูบซื่อน้อมีัน คนมีโทรศัพท์บอเท่านั้นอันแบบว่าถ่ายถ่ายวิดีโอถ่ายย่างแบบถ่ายเป็นคลิปถ่ายอันฮูเฮือนคือเธอแล้วหันแล้วก็ส่งทางเบือนเศร้าน้อยหันลนะให้เศร้าน้อยส่งให้อาจารย์แล้วอาจารย์เชียนมาประกอบใส่อันคลิปตัวนี้ฮันััั่่นนนนมมกแลละวววาาาย้เออพดี บ๊อกคุยตังอันกินใจให้มันคุยเป็นนางบ๊อขึ้นนางอันบนตามไปใันบ่แม่นบ่แม่นอันเดี๋ยวนี้เออลืมท่ามซืืออันแม่อนนซื้อยังน่ะซื้อแพงซื้อแพงอันแพงอันเดี๋ยวนี้ฮันฟังเดินให้อันคนที่ว่ามีโทรศัพท์แล้วมีสัญญาณฮะน่ะให้ท่ายท่ายหุบเฮือนดันบอนอันแม่อนนนขุดดินแล้วก็ท่ายบอลตุ๊บ น้อยๆที่แม่อนนนอยู่เดี๋ยวนี fighting, ้ฮันอยู่ปัจจุบันนี้เราส่งให้อันเอิญเอิญเอื้อยเด้อเอิ้นป้าก็ได้เอิ้นเอื้อยก็ได้เพราะว่าอายุไล่กว่าแซงเนาะเอื้อยจะเอิ้นนองว่านองเด้อเออแล้วอันท่ายท่ายตัวนั้นอันส่งกันทางเศร้าน้อยแล้วก็เศร้าน้อยส่งมาให้อันเอื้อยก็ได้เด้อยักเห็นยักเห็นเฮือนบอนอันยักเห็นบอนอันแม่อนนนอยู่เดี๋ยวนี้นะ แล้วก uh ็อยากเห็นบ่นั่นข yup> ุดเซาหั่นว่าสิปลูกเหนียวใด๋หั่นเฮ็ดบ่อนเก่าตี้เฮือนหันขุดบ่อนเก่าอันแเือนน้อยกนแค่มันบขุดทนอืกะบ่อยู่กลกะแค่มันบขุดดิันมันนีอันแงซหัือซื้อแล้วแล้วนี่มีแต่อันตากแดดตากแดดล้อน ซากโทรศัพท์ก็ได้ถ้าว่ามีมีเงินซากโทรศัพท์เดี๋ยวมืออื่นมือหือบางเทื่อนจะซื้อโทรศัพท์แบบมือถือแบบแบบเก่าแบบใส่แต่ซิมซื้อๆนะจะฟ้าให้อันอันนนเอาเมื่อให้เอาโบเพื่อว่าจะติดต่อห้อันนนจะได้สบายอินลานอ่์ล่ะแต่ตรงโตไอ้แม่นะ้สังเอ็มึอ ได้นีแม่เนี่ยนลกมัมะับใน่ี่มกลวง่ี่กัไดมเราก็มีมันโงานดูคนแล้วอยู่บ้านอยู่บ้านฮันมันมีสัญญาณลักยังน่ะเออใ่ลักเก่าลักห้าบได้น่ะ ละเก่าละค่าหัใจอ้อสันเจียนไปซอกซื้อโทรศัพท์ตั้งโต๊ะข้องอันยูนิเทลอันลักเก่าหันจิฟ้าเมื่อนำอันนนเจ้าเจ้าอันเต้ให้จ้าเบิร์ดีนำอาจารย์นำนี่ฮะแต่ไอ้นมนนมเนี่ยหันไปได้งคนมันจะว้ามัน ให้กดเด่นตักับอันเงินหน่อยอันจะว่าบอกคุอยใครส่งน้ำมันน้องขึ้นมาแม่แหละอันพันเขาจะาทายส่งให้เศร้าหน้อยแล้วเศร้าหน้อยค่อยส่งให้ค่อยก็ได้ห<ช>รือว่าจะส่งเบอร์นี่ก็ได้นี่อันบันทึกให้เข้าบันทึกเบอร์อันที่ค่อยโทรไปนี่ก็ได้ส่งมาทางเบอร์นี่เด้อเบบจา้แบบจาเจ้แบบาเอัอ อันแม่โนนอันยากให้น้องครบใจอันผู้ใหญ่ใจบุญทางฝั่งไทยเพิ่นเดเพิ่นอิดเอนดูอันน้องอันนนแล้วเพิ่นส่งเงินให้น้องอันนนแล้วก็ซื้ออันแซงอันดอกแซงสว่างหันให้น้องอันนนแล้วจะไปให้แม่ อันอนนท์ใจเดนี้อันอยากให้อันครอบใจอันแล้วก็อวยพรผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่อนยูททางฝั่งไทยอ่าอยากให้อันแซงหันอวยพรครอบใจก่อนครอบใจข้าเจ้าเดะเขอบใจเดนี้เลยเพราะว่าคอยถ่ายคลิปอยู่แล้วก่อนเขากว่าจะได้ยินนาเออขอบใจขอบใจ <laughs> เอาบ่เป็น <laughs> เอา้าเงินมดนนทน <laughs> สมพ่อมันตูดเมื่อกี้มันเงินมด <laughs> แม่นนกําลังจะขอบใจนอนอยังบ่ได้เว้ายิลมอีกบ่นน,นยังมียังสิเว้าให้แม่อีก10ไป1,000ได้เฮาเติมเมื่อกี้เงินเก่าของอาจารย์อีกแล้วก็เงินอันอน,นี้10,000หมดแล้ <laughs> วเงินเก่าอาจารย์เมื <laughs> อ่อกี้ซาอายัางสิลมอีกบ่อยากลมอีกทงลมอีกถ้าอยากลมอีก <laughs> าาก,อก็ <laughs> าากกเดี๋ยวอันเติมม เติมไม่ละค่อยลมเนาะอ๋อแม่อนนลจะคอบใจละก่อนงั้นเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวจะให้อนนลลมน้ำแม่เนาะนี่กับแม่อนนลเท่าที่ทุกคนได้ห่วแหละว่าแล้วอนนก็จะห้ยผิวแดงตาแดงหมดอ่าบ๊แมนผู้ชายเลยอนนลนะ <laughs> ผู้ชายแม่นั่งน้ำตาตื้นแท้ <laughs> เดี๋ยวอันจะเติมบัตรห้านนล,ลมอีกเคือนึงดีแต่ซื้อมาไวน้นี่เดี๋ยวอันทุกคนจะให้ทุกคนเบิ่งเงินคลิปเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าเราจะอันถ้าเข้าอันส่งหูเือนหูอันนั้นเดี๋ยวเราจะเฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึงเนาะแล้วค่อยลงให้อันทุกคนได้ชมน้ำกันเอาคูดคูดเนี่ยเติมอีก คูดแล้วก็เติมเติมแล้วก็ค่อยทัวฮะสำหรับคลิปนี้พิมพ์ยังมีย่างอยากเบาบอคิดฮอดคิดฮอดพี่พีเซีทุกคนฝากคอมเมนต์เด้อกดไลค์กัแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อจบคลิปนี้เ่าต้องจบคลิปไปสำนี้ก่นอนเ่าต้องก้าวข้ามว่า